โอ้ถือคักพี่น้องโอ้ถือคักอีหลี ปาดมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องเลย โอ้โอ้โอ้ มาพี่น้อง มาเลยครับมาเบิงมาเบิงเซียนปุ้ย หวานแหครับผมนี่บรรยากาศยามเช้าครับ มาเบิงกันครับ โอ้ สุดยอดครับสุดยอดพี่น้องมาเบิงมาเบิง นี่ครับเป็นคลองครับ นี่ครับคลอง
หมานบ่ เอาตำแล้วพี่น้องตำแล้ว
ตำแล้วครับมาเบิ้ง
สัญญาณดีอยู่
เป็นไงครับมาลุ้นกันครับถือหน่อยถือหลาย
จึกจึงเลยพี่น้อง เข้าเด้อพี่น้องเด้อเข้าเด้อปู่เอ้ย พ่อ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 มันหมาน
มาเบิ้งกันครับ
หมานบ่ครับ ตำอยู่ครับ โอ้ตำขาเลยพี่น้องโอ้
โอ้ถือคักพี่น้องโอ้ถือคักอีหลี
คักพี่น้องเอ้ย บ้านนี้
ปาดมีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้องเลย
นำเลย
โอ้โอ้โอ้
คักถือคัก มันคักมันคักบางนี้
โอ้สุดยอดครับ
น้องเอ้ย
ปาดพี่น้องตัว ครับพ่อแม่พี่น้องมาเบิ้งครับ โอ้เอาอีกแล้วครับ สวยงามสวยงาม นี่ครับกำลังดึงครับผม บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องมาหว่านแห นี่ครับปลา ว่านวังหันนี่ครับก็เลยมาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ
มันอะไร
ตำแล้วครับพี่น้อง
มันจะจึกหรอก
มาเบิ่งครับ
จึกใหม่ไม่จึก
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปาดวะ สุดยอดเลยครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งตัวปลาพี่น้องเอ้ย อ่ะปลดปลาปลดปลา
มันอยู่ครับมันอยู่
โอ้ยสุดยอดเลยครับ โอ้ของแท้ครับพี่น้อง โอ้ยมาเบิ่งด้วยครับ ปลาคล้องครับนี่ สุดยอดเลยครับ แน่นอนนะครับเป็นไงพี่
ฮะ นักดีขนาดวะ
นักดีบ่แฮะ
สี่โล
สุดยอดครับพี่น้องโอ้ยเบิ่งตัวปลาพี่น้องมีตัวใหญ่เลยครับพี่ โอ้บาทเดียวเลยพี่น้อง จอดเลยครับ โอ้เบิ่งตัวปลาพี่น้องเอ้ยนี่ ยอดเลยครับ
ทำเวลาครับพี่น้องก็เลย ก็ฝากหน่อย
ฝ้าวครับพี่น้องในเบิ้งตัวปลาครับ ไปเบิ้งกันต่อครับพี่น้อง
เอาสวัสดีนะครับพี่น้องเอา เปลี่ยนน้ำแล้วครับ
โอ้เรือปลาก็ได้
โอ้สวยงามครับผม ไปแล้วครับ
ไปแล้วแห่แล่นแล้ว
งามหลายไปทั้งเหียเลยครับ
นี่นี่นะ ปลาลงบ่แม่นปลาขึ้นปลาบ่ห้อง
บ๊ายบายพูดเดี๋ยวมันก็ขึ้น ขึ้นอยู่แล้วล่ะมื้อนี้
เอามาลุ้นกันนะครับพี่น้อง
หมานบ่หมานครับมาเบิ่งครับ บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ย ใจบ่รักบ่มาเด้นี่หนาว
ตามบ่ตามบ่
เป็นเบาๆวะ ถ้าเบานี่สิบ่ค่อยพลาดครับ นี่เบาแฮง
เสียกอยู่ครับตัวนี้
ถือครับตัวหนึ่ง โอ้ ไปเบิ่งเซียนปุ๋ยครับพี่น้อง
ปล่อยมันเต็มหน้าก่อนเดี๋ยวเปิด
อืม
ไปเบิ่งครับ
แรกนี่แหละ
โอ้ สุดยอดเลยครับกลมดิ่งเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเบิ่งครับพี่น้อง พลาดไปตาพลาดป่ะพี่ บ่น่าพลาดหรอกเนาะ
ดึงกันมาซื้อเนี่ยมันก่อตัวพอดี
วานเลยขึ้นมาเลย ไปเบิ่งเซียนปุ๋ยครับพี่น้อง โอ้ สวยงาม
มาขวด
ตำป่ะพี่
ตามต่อดิมึง
ตำต่อ <laughs> เบิ่งเซียนปุ๋ยครับพี่น้อง นี่ครับปลาผมหวานแต่ตัวเดียวครับ สิมานต่อเซียนปุ๋ยวะครับ
เออตอนหน่อยผมดึงผมดึง
เอาครับ เซียนปุ๋ย วานมาแล้วเป็นไดพี่น้อง มีโตบ่ครับ ตำบ่
ตามอยู่ตามอยู่
โอ้ตำอยู่ครับ
จึงจึงจึงอยู่
ไหนครับมาเบิ่งกันครับพี่น้อง มาตำตึงตึงตึง สิพลาดบ่ บ่จังไดกับบ่ฟ้าวหรอกครับ โอ้ยพี่น้อง
ตั้งนี่พี่น้องเอ้ย
โอ้ของแท้ครับพี่น้อง
แล้วมันตึงตึงครับ
โอ้ นี่เด้อพี่น้องโอ้ตัวปลางามแฮง
งามหลายงามหลาย
ครับพี่น้อง ปลาสอบแหลกเอาไปใส่รถแล้วครับ สุดยอดเลยครับพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าครับ
อยากกินต้มบ่ล่ะ
โอ้ตัวงามครับพี่น้องตัวปลา โอ้เบิ่งตัวปลาพี่น้องเอ้ย ปลาห้วยปลาหนองนั้นขึ้นดีดีครับ มันเป็นจั่งซี้เด้อพี่น้องที่ว่ามันเถอะครับ นี่ครับ มันเป็นน้ำไหลครับ นี่ นี่ครับน้ำมันไหลเบิ่งนะครับ พี่น้อง นี่เบิ่งใหม่ผมโยน อ้าวจม นะครับเบิ่ง ฟองน้ำ นี่ครับน้ำมันไหลครับมันเลยวานถือ นี่ครับเบิ่งทุ่งยางครับ นี่ครับ มันเลยวานถือครับ ปลามันขึ้นน้ำไหล
ไข่เต็มท้องเลยครับ
โอ้ เบิ่ง ตัวปลาพี่น้อง ยอดเลยครับพี่น้องไปเบิ่งครับไปเบิ่ง ไปเบิ่งต่อครับพี่น้อง โอ้ สวยงามมากสวยงามมาก เบิ่งกันครับ ตามมาพี่
ฟังจังๆหรือบาดดู จังบางมือสอง
ยอดเลยครับมาเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าเดี๋ยวโอ้ พูดนะครับพระอาทิตย์ กำลังขึ้นครับ ตามบ่ เงียบอีกแล้วครับพี่น้องแต่ว่าสิพลาดหรือ บ่ครับ
มีโตบ่
เทื่อมันกับบ่ดินครับ โอ้อีกแล้วครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับถือว่าบ่ฟ้าวครับพี่น้อง
โอ้ย เรียกว่าบ่ฟ้าว
สุดยอดครับสุดยอด ปลากำลังงามครับพี่น้องปลาไข่พร้อมครับ ไปเบิ่งกันต่อครับพี่น้อง เบิ่งเซียนปุ๋ยครับแดดกำลังเริ่มออกครับพี่น้อง ไปเบิ่งกันครับ โอ้แตกดีครับ เบิ่งเซียนปุ๋ยครับพี่น้อง น้ำไหลครับพี่น้อง ตำบ่ อ้าวคือบ่ตำไปเบิ่งครับ
ไพ่วะ
บ่ตำครับแต่ว่าสิพลาดหรือบ่พลาดก็มาเบิ่งครับ
เป็นเม็ดอยู่เม็ดประสูตรวะ ประสูตรเม็ดประขาว
เขาเจ้าว่านป่าเข้าว่านเหโอ้ยเสือ
เบิ่งครับพี่น้อง โอ้
เอ๊ะคือมีใหญ่ๆเนี่ย
ถือครับผม นี่ครับ สองโตครับโอ้เบิ่งตัวปลาพี่น้องเอ้ย เบิ่งตัวปลาครับ
ลองวานในคว้างที่
โอ้ตัวใหญ่ๆไข่ๆเลยครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับ
บ้ามันล่ะ
นี่ครับ
ไอ้
ครับวัน
เบิ่ง
พอได้อยู่ครับผม
นี่ครับเบิ่งปลาครับโอ้ สุดยอดเลยครับ
เลยบ่ได้เลย
เอาเบิ่งนะครับพี่น้อง เช่นเปียครับ บ้านเอียง หาเบิ่งครับโอ้โหสวยงามครับ ลุ้นครับพี่น้อง
ตึกแขนบ่ถือ ตึกได้เลี้ยงลูก ตึกได้ลูกได้กระตึกก็ต่อ
โอ้
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละครับผลเพิ่นก็ถือครับ มาลุ้นเส้นเปียครับ กดอยู่มัน
ได้กดบันทึกว่า
กดอยู่ แต่มันอันนี้ เมื่อเข้าไปถือ ตำบ่ ลุ้นครับเอา
โอ้
พอได้อยู่ครับ
ตัวหนึ่งอยู่ครับพี่น้อง ถือบ่บ่ฟ้าวครับรอบนี้